นะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครคาบเกี่ยวกับนนทบุรีเนี่ยครับตรงสะพานพระราม 5 ปรากฏว่าเกิดเหตุระทึกครับเมื่อตำรวจไซเบอร์ขับรถไปแล้วก็ หลุดโค้งออกจากจุดกลับรถใต้สะพานพระราม 5 ตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา ตอนนี้ว่าแปลกแล้วนะครับสิ่งที่แปลกคือหลังจากเจ้าหน้าที่เข้าไปให้การช่วยเหลือตำรวจคนนี้ให้การบอกว่ารีบลงไปช่วยเหลือภรรยาเขาก่อนติดค้างอยู่ในรถแล้วก็มาพร้อมกัน 3-4 คนในรถคันนี้ปรากฏพอเอารถขึ้นมาไม่มีใครอยู่ในรถครับ แหกโค้งแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่คือทางโค้งกลับรถใต้สะพานพระราม 5 นะครับกล้องวงจรปิดบริเวณจุดกลับรถใต้สะพานเนี่ยบันทึกภาพเอาไว้ได้ครับ10 ตำรวจโทปกรณ์เกียรติสังกัดกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเขาปฏิบัติงานธุรการนะครับแต่ว่าขับรถมาเนี่ยด้วยความเร็วสูงเลยก่อนที่จะพุ่งชนขอบทางเสียหลักแหกโค้งตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เร่งเข้าไปช่วยเหลือ10 ตำรวจโทปกรณ์เกียรตินะครับซึ่งเขาเนี่ยลอยคออยู่ในน้ำโดย10 ตำรวจโทปกรณ์เกียรติร้องไห้อยู่ตลอดเวลาครับตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปให้การช่วยเหลือแล้วก็ไม่ยอมขึ้นมาจากน้ำนะครับร้องไห้บอกว่าภรรยาของเขาเนี่ยอยู่ในรถแล้วก็บอกให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปช่วยภรรยาของเขาก่อน
ค่ะ
เจ้าหน้าที่เองก็พยายามเกลี้ยกล่อมอยู่นานครับ10 ตำรวจโทปกรณ์เกียรติยังบอกอีกนะครับว่าไม่ใช่แค่ภรรยาอย่างเดียวนะครับมาอยู่ด้วยกันในรถเนี่ย 3-4 คน
ค่ะ
และหลังจากนั้นก็พูดจาวกไปวนมาครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เลยประสานรถยกมากู้ซากรถที่ตกลงไปในน้ำแต่ปรากฏว่าพอเอารถขึ้นมาไม่มีใครอยู่ในรถนะครับล่าสุดได้รับแจ้งจากทางโรงพยาบาลมาแล้วครับว่าผู้บาดเจ็บรับสารภาพว่าเขามาแค่คนเดียวครับ
คือตอนที่จะก่อนที่จะโดดลงมาช่วยเขาบอกมาสองคน
อือฮึ
แต่พอเราลงมาในน้ำไปยืนไป เกาะในน้ำคุยกับเขาอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามาสามคนแล้วพักบอกมาสี่คนกันได้เริ่มให้การสับสนแล้ว
อืม ครับ
แล้วคราวนี้เราก็ไม่มั่นใจแล้ว
ฮะ
เราก็ต้องค้นหาต่อไป
สุดท้ายแล้วในรถตอนนี้เรานำรถขึ้นมาเจอไหม
ไม่เจอไม่แต่ว่าไม่เจอครับ
เราล่าสุดเขาได้พอตั้งสติได้ยังฮะล่าสุดมีข้อมูลไหมว่าเขา
ล่าสุดได้ข่าวจากโรงพยาบาลว่าตอนนี้เริ่ม
ว่ามา
จะได้เริ่มได้สติแล้วคราวนี้ก็บอกมาแล้วว่ามาคนเดียว
เอาละครับพอได้สติก็พอจะ ไล่เรื่องราวได้แล้วว่ามาคนเดียวนะครับเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่สามารถสอบปากคำผู้บาดเจ็บได้ครับแล้วก็ได้ทำหนังสือแจ้งทางโรงพยาบาลให้ไปตรวจวัดแอลกอฮอล์แล้วก็สารเสพติดในร่างกายแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการรอดูอาการผู้บาดเจ็บนะครับเพื่อจะสอบปากคำอย่างละเอียดกันต่อไปครับ
ค่ะ เดี๋ยวรอให้หายดีก่อนนะคะเดี๋ยวมาสอบปากคำกันต่อ